โอ้ย มันกลายเป็นคอนเซปต์ของสโมสรที่พวกเราเชียร์ไปแล้วเหรอ สำหรับทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย มันต้องมีเรื่องให้แฟนบอลหนักใจ มันต้องมีเรื่องให้แฟนบอลออกมาบ่นตลอดเวลาเลยใช่ไหม วันนี้คือวันอาทิตย์ที่ 6 กรกฎาคม ส่วนพรุ่งนี้คือวันจันทร์ที่ 7 กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันแรกในการเรียกนักเตะกลับมาเตรียมความพร้อมช่วงปรีซีซั่น รูเบน อโมริม รวมไปถึงสตาฟโค้ชเนี่ยเดินทางมาถึงสโมสรตั้งแต่วันพฤหัสหรือวันศุกร์เนี่ยแหละ เพื่อเตรียมความพร้อมและ ว่าจะต้องมี session การซ้อมเพื่อเรียกความฟิตยังไงบ้าง นักเตะชุดแรกที่มาถึงมีใครบ้าง นักเตะใหม่จะต้องซ้อมปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมยังไงบ้าง นี่เขาเตรียมความพร้อมไปแล้ว รวมไปถึงเกมอุ่นเครื่องที่จะมาถึงเนี่ยเราต้อง เรียนรู้เราต้องปรับปรุงเพิ่มเติมรูปแบบการเล่นในแผนของอามูริมในแผนของรูเบน อโมริมยังไงบ้าง นะ นี่ ทีมงานสตาฟโค้ชเนี่ยมาเตรียมความพร้อมให้แล้ว แต่ทีมงานหลังบ้านด้านฟุตบอลของสโมสรเนี่ย ทำไมมึงไม่เตรียมความพร้อมให้สตาฟโค้ชบ้าง ฮะ พรุ่งนี้แล้ว เรียกนักเตะกลับมาเตรียมตัวเพื่อปรีซีซั่น แต่ทีมเพิ่งเสริมทัพได้แค่2คน คนหนึ่งเนี่ยนักเตะตัวหลักชุดใหญ่แน่ๆส่วนอีกคนเนี่ยคือดาวรุ่งต้องไปปรับตัวกับทีมเยาวชนก่อน ดิวที่2เงียบกริบ จะเรียกความฟิตช่วงปรีซีซั่นอยู่แล้วดิวที่2ยังไม่จบเลย นะ นักเตะขาออกอยู่ไหนใครออกคนแรกมีใครไปหรือยังยังไม่มี ดิวกองหน้ายังไงผู้รักษาประตูกูจะได้เปลี่ยนไหมคือตอนนี้เด็กผีเริ่มหงุดหงิด และก็เริ่มสงสัยทีมงานหลังบ้านด้านฟุตบอลแล้ว ว่าตลาดซื้อขายนี้เนี่ย มันก็เปิดหัวได้ดีด้วยการดึงตัวมาเทอุส คุนย่ามาตั้งแต่วันแรกที่ตลาดรอบพิเศษสำหรับศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเปิดเลยนะ ได้มาคนแรกเร็วขนาดนี้นี่เด็กผีตั้งความหวังเลยโอ้โหคน2คน3นี่ไหลมาเทมาแน่นอน สรุปสุดท้าย เพิ่งเมื่อวานนี้เอง มีภาพการเปิดตัวของเดียโก้ เลออน แบ็กซ้ายวัย 18 ปีซึ่งต้องไปเริ่มปรับตัวกับทีม U21 ก่อนถึงจะได้ขึ้นชุดใหญ่ เนี่ย มันพร้อมเหรอ มันพอเหรอฮะ แล้วพรุ่งนี้เรียกนักเตะกลับมาปรีซีซั่นแล้ว การเสริมทีมยังได้ไม่ตามเป้าเลย ส่วนดีลของไบรอัน เอ็มบูโมเนี่ย เริ่มงงแล้วว่ามันติดขัดอะไร ฮะ อ่ะข้อเสนอแรก โดนปัดตก ข้อเสนอที่2เขาก็ไม่เอา ข้อเสนอที่3มึงยื่นไปหรือยัง ยื่นไปแล้วใช่ไหมหรือยังไม่ได้ยื่น หรือกำลังคิดตัวเลขอยู่ว่าจะเอายังไง แล้วต้องยื่นเท่าไหร่คิดออกแล้วใช่ไหม แล้วไปคุยกับเบรนท์ฟอร์ดให้มันรู้เรื่องที่สรุปสุดท้ายมึงจะเอาเท่าไหร่กันแน่เอายังไง อยากได้เท่าไหร่บอกมาไม่ต้องกระมิดกระเมี้ยน ทางฝั่งพวกกูจะได้ไปจัดการถูก ทางฝั่งเราก็อย่าช้านะประสบการณ์ตั้งเยอะแยะไม่ใช่เหรอวะก่อนเข้ามาทำงานที่แมนยูบางคนประสบการณ์ซื้อขายโอ้โหเต็มไปหมดเลย อยู่สโมสรเก่าก็ซื้อง่ายขายคล่องดีนี่นะแต่มาอยู่แมนยูทำไมมันซื้อง่ายขายยากจังเลย โอ้ตายแล้ว เตรียมพร้อมกันให้ดีหน่อย ปรีซีซั่นจะมาแล้วว่า รูเบน อโมริมต้องการนักเตะให้เข้ากับระบบของเขา แล้วพอเขาได้นักเตะไม่พอ ยังมีจุดที่ต้องปรับปรุงแก้ไขเยอะอ่ะ10 นัดแรกเขาทำผลงานไม่ดีมึงเดี๋ยวพวกมึงก็ไปไล่เขาออกอีก อ่ะทีนี้ก็พังเริ่มใหม่อีกแล้ววนใหม่อีกแล้วทีนี้ แฟนบอล รับชะตากรรมไม่ไหวแล้วแบบนี้ ฮะช่วยเตรียมตัวกันให้ดีหน่อยสิ ขอร้องเถอะ ทีมอื่นที่เขามีลุ้นทุกปีเนี่ยโอ้โหเขาเตรียมโบ๊ะบะโบ๊ะบะได้ตัวเสริมทัพไปจะครบแล้ว ของเราเนี่ยมึงก็ลุ้นแต่ลุ้นหนีตกชั้นมึงยังไม่เอาอะไรอีกเหรอ ฮะ เอาให้มันได้เอาให้มันจบเนี่ยภายในเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะลงอุ่นเครื่องแล้วนักเตะใหม่กูได้มาคนนึง อีกคนนึงก็ต้องไปเริ่มกับทีมเยาวชนอย่างเงี้ยแล้วมันจะทันเหรอวะฮะฤดูกาลหน้า โอ้ยปวดหัวจริงๆอ้าวเด็กผีอยากระบายอะไรคอมเมนต์กันเข้ามา อุ้ยอุตส่าห์เปลี่ยนทีมงานชุดใหม่แล้วก็ยังช้าเหลือเกินไม่รู้ช้าอะไรและถึงแม้ว่าทีมงานหลังบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเชื่องช้าแต่ไข่กูมิ่งไม่เชื่องช้าแน่นอนจัดโปรเดือดๆมาเลยจ้ะ7 เดือน 7 โอ้โห ลดกระหน่ำเหลือ 1,444 บาทเท่านั้นสำหรับเครื่องเล็มขนน้องชายและเล็มขนได้ทั่วร่างกายลดไปเลย3ช่วงเวลาตั้งแต่เที่ยงคืนเที่ยงวันยัน3ทุ่มรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ใหม่ไข่คีนซิ่งเอาไว้ล้างน้องชายให้สะอาดและเย็นฉ่ำกันไปเลยโปรเดือดๆเช่นกัน2ใบแดงมีทอนขอบคุณไข่กูมิ่งด้วยสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของพวกเรา